เดือนธันวาคมนี้เรียกว่าเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวเลยนะครับ มีงานดีๆน่าสนใจเยอะมากนะครับ จะชวนคุณผู้ชมไปงานนี้ซึ่งมีตั้งแต่สัปดาห์หน้านี้เลยครับ ทางมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญชวนเที่ยวงานเพื่อนพึ่งพาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา 10 ทศมราชาสายธารพระเมตตาสู่แผ่นดินเพื่อนพึ่งพา 2567 นะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ครับ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ เสถียรไทย ประธานกรรมการอำนวยการจัดงาน พร้อมด้วยคุณธิติวัฒน์ ว่องวรรณกุล กรรมการและเลขานุการอำนวยการจัดงาน รวมถึงคณะกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากได้ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 13 แล้วนะครับ ภายใต้แนวคิด 10 ทศมราชาสายธารพระเมตตาสู่แผ่นดินเพื่อนพึ่งพา 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อเหล่าประสบกนิกรชาวไทย ในยามที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติต่างๆ ซึ่งรายได้จากการจัดงานนำสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้วยครับ
เวลาที่บ้านเมืองมีภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย อัคคีภัย วาตภัย ภัยหนาว หรืออะไรอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีนิทรรศการการแสดงต่างๆ ที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ก็ดี ด้วยพระองค์เองก็ดีได้ช่วยประชาชน ที่เห็นชัดเจนที่สุดเร็วๆนี้ทุกคนยังคงจำได้ก็คือที่ทรงบรรจุถุงยังชีพพระราชทานให้กับเด็ก ด้วยพระองค์เองทั้งสองพระองค์ช่วยเหตุการณ์ที่เชียงรายที่แม่สาย แล้วก็ได้พระราชทานเครื่องฉีดน้ำความดันสูงนะครับ เพื่อสามารถที่จะไปเอาโคลนที่มันแข็งแล้วเนี่ยออกไปเพื่อให้ชาวบ้านดำเนินชีวิตต่อไปได้ อันนั้นเป็นเป้าหมายสำคัญของงานจัดงานคราวนี้คือเป็นการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา
ทีนี้มาดูว่ากิจกรรมในงานมีอะไรบ้างนะครับ มีการจัดแสดงการถอดบทเรียนการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงราย มีเวิร์กช็อปครับเป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย มีการออกร้านโครงการส่วนพระองค์ ร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านพึ่งพาพาเฟ่ รวมถึงร้านค้ารับเชิญจากหน่วยงานต่างๆนะครับ และสามารถเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยว่าแต่ละวันมีกิจกรรมอะไรบ้าง ที่เพจ Facebook มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยครับ